ในยุคปัจจุบันคนหลายล้านคนต้องเผชิญกับภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ซึ่งจะก่อโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคเบาหวานค่ะ จากสถิติสำนักงานพัฒนานโยบายสุขภาพระหว่างประเทศ พบว่าคนไทยทุกๆ 11 คนนะคะ จะมีคนป่วยเป็นโรคเบาหวาน 1 คน แต่ว่ามีผู้ป่วยโรคเบาหวานถึง 43% ที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังเป็นโรคนี้ค่ะ และ1ใน 5 คนนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตแบบเสี่ยงที่จะเกิดโรคเบาหวาน เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าตัวเองนั้นแข็งแรงแค่ไหน เชื่อเถอะค่ะว่าการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนั้น ยังไงก็เป็นสิ่งที่ดีแน่นอน เพื่อป้องกันโรคเบาหวานและโรคแทรกซ้อนต่างๆ ที่จะตามมา ทีนี้มาดูว่าโรคเบาหวานนั้นคืออะไรและมันเกิดได้ยังไง โรคเบาหวานเป็นภาวะที่ร่างกายนั้นมีน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ จึงเกิดการขาดฮอร์โมนอินซูลิน หรือการที่ร่างกายนั้นดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินค่ะ ส่งผลทำให้กระบวนการดูดซึมน้ำตาลในเลือด ให้กลายไปเป็นพลังงานของเซลล์นั้น มีความผิดปกติ จนทำให้เกิดน้ำตาลสะสมในเลือดเป็นจำนวนมาก และถ้าเราปล่อยให้ร่างกายอยู่ในสภาวะนี้ไปนานๆนะคะ ก็จะทำให้อวัยวะต่างๆเสื่อม และเกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆตามมาค่ะ องค์กร USDA นะคะ มีการวิจัยพบว่าปัจจุบันเนี่ยผู้คนนะคะมีอัตราการดื่มน้ำอัดลมหรือ soft drink ต่างๆนะคะ มากกว่า 30 ปีก่อนถึง 41% และผู้คนในปัจจุบันนะคะ ก็ดื่มน้ำผลไม้กันมากขึ้นถึง 35% ค่ะ ส่งผลให้อัตราการเป็นโรคเบาหวานนั้นเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะ ในยุคปัจจุบัน น้ำผลไม้และ soft drink เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ที่วางขายในปัจจุบันเนี่ยในอาหารแปรรูปต่างๆ รวมไปถึงเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วซอสมะเขือเทศ หรือเครื่องปรุงชนิดต่างๆเนี่ยล้วนแฝงไปด้วย HFCS ซึ่งย่อมาจาก High Fructose Corn Syrup หรือถ้าในภาษาไทยเรารู้จักกันง่ายๆ ก็คือเรียกว่าน้ำเชื่อมฟรุกโตสค่ะ เป็นน้ำเชื่อมที่ได้จากการ hydrolyze starch จากข้าวโพด ในซีอิ๊วน้ำจิ้มโยเกิร์ตอะไรต่างๆนะคะ ที่เราไม่ได้เห็นว่ามันใส่น้ำตาลเป็นช้อนๆเนี่ย แต่มันล้วนแฝงมาด้วยรูปแบบของน้ำเชื่อมทั้งนั้นเลยค่ะ สารที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะคะ ก็คือสารให้ความหวานจากข้าวโพด หรือที่เรียกว่า HFCS นั่นแหละค่ะ น้ำเชื่อมชนิดนี้นะคะ มีราคาถูกกว่าน้ำตาลปกติมาก จึงถูกนำมาใช้มากขึ้นนะคะ ในอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อลดต้นทุนในการผลิต จากสถิตินะคะ พบว่าเราบริโภคน้ำเชื่อมฟรุกโตสมากถึง 63 pounds ต่อคนนะคะใน 1 ปี คิดภาพตามแล้วแบบขนลุกเลยอะจากสถิตินะคะยังพบว่ามีโรคเรื้อรังต่างๆ เพิ่มขึ้น อย่างโรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคความดันและโรคอ้วนค่ะ โรคต่างๆนี้นะคะ เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และเชื่อไหมคะว่าสาเหตุส่วนใหญ่นั้นนะคะ ก็เกิดจากการบริโภคน้ำเชื่อมฟรุกโตสหรือ High Fructose Corn Syrup นั้นมากเกินไปโดยที่ ไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ ยังรวมไปถึงการกินอาหารประเภท junk food ต่างๆนะคะ อาหารแปรรูปต่างๆ ที่ทำจากแป้งคาร์โบไฮเดรตนะคะ ล้วนจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในเลือดของเราค่ะ ล้วนจะนำเราไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่ 1 และชนิดที่ 2 ค่ะ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือการจำกัดบริโภคอาหารเหล่านั้นนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงได้ก็ดี หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะระมัดระวังมากเป็นพิเศษ ทีนี้มาดูสิ่งที่จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดของเราค่ะ จากหลากหลายองค์กรนะคะในเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ยังมีโปรแกรมช่วยควบคุมน้ำตาลสำหรับกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานนะคะ มีการแนะนำให้กินหญ้าฝรั่นนะคะ หรือดื่มน้ำหญ้าฝรั่นเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ในหญ้าฝรั่นนั้นนะคะมีสารธรรมชาติที่เรียกว่าโครซิน safranal และก็ kaempferol ซึ่งสารเหล่านี้นะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จากการศึกษานะคะในกลุ่มคนทดลองที่เป็นโรคเบาหวาน 54 คนนะคะ พบว่าการรับประทานหญ้าฝรั่นนะคะ 15 มิลลิกรัมต่อวันต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 8 สัปดาห์ สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ จากการตรวจ fasting blood sugar level ซึ่งเป็นการตรวจความเข้มข้นของน้ำตาลในเลือดนะคะ เพื่อคัดกรองโรคเบาหวาน จากงานวิจัยนะคะยังพบอีกว่าการบริโภคหญ้าฝรั่นเป็นประจำทุกวันนะคะ จะช่วยทำให้การดูดซึมกลูโคสนั้นดีขึ้น ก็คือการดูดซึมน้ำตาลนะคะ ไปใช้เป็นพลังงานเพื่อที่จะไม่ให้มันสะสมอยู่ในเลือด นอกจากนี้นะคะยังช่วยเพิ่มระดับ insulin sensitivity ให้ดีขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งนั่นก็คือการตอบสนองของเซลล์ต่ออินซูลิน ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือถ้าร่างกายของเรานะคะมีความไวต่ออินซูลินต่ำ ระดับน้ำตาลในเลือดของเราก็จะสูงขึ้นได้นั่นเองค่ะ หรือทำให้เกิดภาวะการดื้ออินซูลิน และนั่นก็เป็นต้นเหตุนำไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ในที่สุดค่ะ จากการศึกษาในห้องแลบนะคะ พบว่าหญ้าฝรั่นช่วยลดระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือด ลดไขมันในเลือด ลดระดับไตรกลีเซอไรด์และก็ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยลดการอักเสบเนื้อเยื่อต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวเนื่องมาจากโรคเบาหวานด้วยค่ะ เพราะในหญ้าฝรั่นนั้นมีทั้งสารต้านการอักเสบ และสารต้านอนุมูลอิสระ นักวิทยาศาสตร์นะคะเชื่อว่า saffron หรือหญ้าฝรั่นนั้นนะคะ จะช่วยต้านโรคเบาหวานและป้องกันโรคเบาหวานได้ค่ะ เห็นไหมคะว่านอกจากคนที่เป็นโรคเบาหวานนั้นควรรับประทานแล้วนะคะ เรานั้นนะคะก็ควรจะรับประทานเพื่อบำรุงร่างกายและป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถเมนไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่า inbox เข้ามาถามก็ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้นะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์เพจ Rose Wine หญ้าฝรั่นเกรดพรีเมียมด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี YouTube ROSEWINE THAILAND ด้วยค่ะ สามารถไปติดตามข่าวสารต่างๆได้สำหรับวันนี้นะคะแม่ต้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ